ใจดีขับฟรี สาม เดือนนะคะคุณลูกค้าขาฟังไม่ผิดนะคะคุณลูกค้าขาส่งเพียงเดือนละ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรถเมล์อีกแล้วนะคะคุณลูกค้าขาที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกนะคะคุณลูกค้าขาและคลิปนี้นะคะคุณลูกค้าขาน้องรถเมล์มีรถกระบะหนึ่งคันสี่ประตูนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะน้องรถเมล์เอาใจสายซิ่งวัยรุ่นแต่งซิ่งนั่นเองนะคะลูกค้าขาสำหรับน้องคันนี้เลยนะคะ Isuzu Dmax X Series หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ Speed ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่า คันนี้ไม่ไม่ถึงหมื่นและราคาดีงามประหยัดกว่าป้ายแดงแต่คุณภาพนะคะ ลูกค้าขาชนป้ายแดงอย่างแน่นอน เดี๋ยวตามน้องรถเมย์นะคะ ไปชมรีวิวกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรานะคะ มาดูห้องเครื่องภายในห้องเครื่องพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของน้อง X Series ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะลูกค้าค่ะเครื่องยนต์เบนซินไม่ใช่นะคะลูกค้าค่ะเครื่องดีเซลแท้ๆเลยนะคะลูกค้าค่ะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะตัวนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี สี่ สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สิบหก วาล์วมีระบบเบรก เอ บี เอส คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะคะลูกค้าค่ะเป็นระบบ วี จี เอส Turbo นั่นเองนะคะคุณลูกค้าค่ะเอาใจสายแต่งซิ่งเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้เนาะห้องเครื่องเนาะสภาพเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่มีสวมซากไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน และได้เป็นปีใหม่รถเมื่อปีที่แล้วเองนะคะลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ ใหม่มากๆเลย และด้านหน้าตัวรถนะคะลูกค้าค่ะจะเห็นสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu ตัวสีแดงเลยนะคะบ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็น X Series อย่างแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะกระจังหน้านะคะ น้องมาพร้อมสี two-tone สีดำตัดแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะและน้องมาพร้อมสเกิร์ตชุดแต่งจาก X Series รอบคันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ bi-beam projector นะคะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light และน้องมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้เนาะไฟ Daytime Running Light สวยมากและสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะลูกค้าค่ะสเกิร์ตชุดแต่งสีดำตัดแดงนะคะลูกค้าขาสไตล์ X Series เลยด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าขาเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถที่ได้มาเลยนะคะลูกค้าขาคือเสาอากาศแบบธรรมดานะคะคันนี้ และด้านข้างประตูนะคะ ลูกค้าขาน้องมาพร้อมกับกันสาดกันฝนที่มาพร้อม จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าขาศูนย์อีซูซุเลยนะคะลูกค้าคันนี้เนาะได้ครบชุดแต่งครบคันเลย มือจับเปิดประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าขาเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว และมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งสองข้างค่ะ เห็นสัญลักษณ์ X นะคะ ลูกค้าขาอยู่ที่แก้มด้านซ้ายและขวาเลยนะคะ ลูกค้าขามาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ลูกค้าขาคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะ ให้ยางแบบแต่งมาแล้ว ตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ขอบ สิบแปด นั่นเอง ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งแบบนี้เลยนะคะ สีเทาดำเนาะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะเท่มากเลยนะคุณลูกค้า และที่สำคัญเลยรถปีที่แล้วนะคะคุณลูกค้าขารถปีเดียวเท่านั้นเลยนะ เดือนนี้ก็ยังเพิ่งเดือนอ่ากุมภาเนาะคุณลูกค้า คันนี้ก็บอกเลยว่าใหม่กริบแกะกล่องมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะคุณลูกค้าค่ะได้อะไรมาบ้าง นี่เลยคุณลูกค้าสติกเกอร์นะคะลาย X Series เท่านั้นเลยนะคะคุณลูกค้าขาเป็นลายเฉพาะตัวเลยนะ และเห็นสัญลักษณ์ X Series ด้านหลังตัวรถนะคะคุณลูกค้าขาให้เลยนะคันนี้เนาะไฟท้ายนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นสีรมควันดำแดงเหมือนเคยนะคะลูกค้าขาสไตล์ X Series แล้วเช่นเคยนะคะลูกค้าขาคันนี้เนาะก็เป็นไฟเลี้ยวไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าขาไฟด้านหลังนะคะเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยและด้านหลังนะคะก็ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้คุณลูกค้าแล้วค่ะ ด้านหลังตัวรถนะคะคุณลูกค้าขา จะเห็นสัญลักษณ์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะคุณลูกค้าขาถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะคุณลูกค้าขาปกติเนาะไฟเบรกดวงที่สามเราจะเห็นแบบเล็กๆแบบน่ารักน่ารักแต่คันนี้เนาะให้มาสมส่วนกับตัวรถมากๆเลยค่ะและมาพร้อมกับ ไรฟ้าหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะกระจกเนาะคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระบะให้ดูนะคะคุณลูกค้าขาสี่ประตูเนาะน่ารักกรุบกริบเลยนะคะคุณลูกค้าขา กระบะแม็กไลเนอร์นะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าเงามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขานี่ไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะคะเงาเพราะว่าเป็นปีใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยนะคะคุณลูกค้าขาใครที่ได้คันนี้ไปนะคะบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะคุณลูกค้าขาประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนอย่างแน่นอนและไมล์ไม่ถึงหมื่นนะคะคุณลูกค้าขาไปเลยเดี๋ยวเราไปดูที่โครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะคุณลูกค้าขาว่าเป็นอย่างไรนะคะคุณลูกค้า อือหือไม่อยากเปิดเยอะเลยรถมันปีใหม่อยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะค่อนข้างจะหนึบแน่นมากๆเลยเพราะว่าไม่มีใครแกะเลยน้องรถเมล์แกะเป็นคนแรกเลยโอเคคุณลูกค้านี่เลยคุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์คนะคะเรียงกลมรูกลมคมกริบและเม็ดลึกมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะไม่ได้ทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะตะเข็บเดิมๆนะคะคุณลูกค้าค่ะสีเดิมๆทั้งคันนะคะไม่มีทำสีมาให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะรถคันนี้ไม่ใช่รถทำสีนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเคาะให้ดูแบบว่ากรุบกริบนิดนึงเนาะคุณลูกค้านี่เลย ผิวพรรณน้องนะคะคุณลูกค้าขาเบาๆใสๆเลยนะคะคุณลูกค้าสีเดิมๆเลยเนาะสีแบบใสมากเลยริ้วรอยการใช้งานมานี่แทบไม่มีเลยนะคะคุณลูกค้าขาแต่ก็อย่างว่านะคุณลูกค้ารถมือสองนะคะอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงนะคะคุณลูกค้าขาแต่ที่สำคัญคือราคาดีมากๆแน่นอนและเดี๋ยวน้องรถเมล์นะคะพาคุณลูกค้านะคะไปชมรีวิวภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็ฟังก์ชันที่เขาได้มาค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะและตอนนี้นะคะน้องรถเมล์นะคะอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของเจ้า X Series ปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะยังเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทแหละแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมท immobilizer ป้องกันการโจรกรรมนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าน้องรถเมล์นะรู้สึกว่าติงๆข้อนี้แหละคุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบสองทำไมไม่เป็นกุญแจแบบรีโมทแบบมาเลยไม่ต้องแบบเสียบสตาร์ทเนาะอ่ะเข้ามาแล้วคุณลูกค้ากลิ่นแบบกลิ่นที่เช็คกลิ่นใหม่แบบตีจมูกมากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะมาเลยมาดูที่ด้านหน้า คอนโซลกันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเจ้าพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้านี่เลยเห็นสัญลักษณ์ Isuzu นะคะสีแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะบ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะคือ X Series นั่นเองและน้องมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะคุณลูกค้าค่ะเพิ่มเสียงวางสายลดสายได้เลยนะคะคุณลูกค้าและนี่เลยนะคะหน้าจอแสดงการขับขี่ที่น้องรถเมล์นะคะภูมิใจนำเสนอ present มากๆเลยนะคะคุณลูกค้านี่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่มาตรวัดการขับขี่นะคะเป็นแบบ Super Vision นะคะคุณลูกค้า นี่เลยมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย กับอีก ห้าสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่สวยงามมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าด้านข้างแผงประตูด้านข้างนะคะคุณลูกค้าค่ะเซ็นทรัลล็อกแล้วทั้งคันเลยนะคะคันนี้เนาะได้มาแบบว่าสวยงามมากๆเลยคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะที่ได้มาเลยนะคะคือหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญคือยังไม่ได้แกะซีลเลยนะคะคุณลูกค้าใครได้ไปก็คือบอกว่าเทียบมือหนึ่งป้ายแดงอย่างแน่นอนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับหน้าจอสัมผัสนะคะขนาดเจ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้าค่ะรองรับบลูทูธการเชื่อมต่อต่างๆได้แล้วนะคะเล่น เอ เอ็ม วิทยุต่างๆได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะคือแอร์ยังเป็นแอร์มือหมุนอยู่เหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะยังไม่ได้เป็นแอร์แบบว่าดิจิตอลเนาะ แต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำชุ่มใจมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะก็มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ เอ ยู เอส บี อะไรให้คุณลูกค้าเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยนะ โอเคคุณลูกค้าและฝั่งด้านนั่งคนซ้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะฝั่งด้าน คนนั่งด้านซ้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้เป็นไรพูดลิ้นรัวมากเลยนะคะคุณลูกค้านี่เลยมีช่องเก็บสัมภาระให้แบบจุกๆเลยนะคะคุณลูกค้าเปิดยังไงเปิดได้ไหมเปิดได้หรือเปล่าโอเคคุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้าไปลองเล่นเอานะคะคุณลูกค้านี่เลยนะแต่ว่ามันเปิดได้แหละนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระอะไรให้แบบจุกๆเลยเนาะนี่เลยคือแทรกมาอีกแล้วคุณลูกค้า two-tone ดำแดงนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัว X นั่นเองค่ะและนี่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคุณลูกค้า การดีไซน์เกียร์ของเขานะคะคุณลูกค้าค่ะน่ารักปุกปิกมากๆเลยนะคะเบรกก็เป็นเบรกมือธรรมดานะคะคุณลูกค้าและนี่เลยคุณลูกค้าด้านหลังด้านบนหัวของน้องรถเมล์เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลย หลังคานะคะ รมดำเทานะคะคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลย ช่องเก็บแว่นนะคะคุณลูกค้าขาไฟติดทั้งสองดวงและที่สำคัญคือที่บังแดดนะคะคุณลูกค้าจ๋ายังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะ ทั้งสองฝั่งทั้งคนนั่งและคนขับเลยนะคะคุณลูกค้าขาเออรถใหม่มากๆเลยคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้านะคะ เข้ามาลองนั่งมาลอง test มาลองสัมผัสดูคือแบบว่ากลิ่นขี้เจ๊กกลิ่นใหม่นะคะคุณลูกค้าขาเปิดเข้ามาคือแบบตีตบหน้ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าขออนุญาตปิดไฟเนาะและเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเบาะกันบ้างนะคะคุณลูกค้าขา เบาะคันนี้เนาะได้เป็นเบาะแบบว่า X Series เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะชุดแต่งของเขาจากโรงงานเลยนะคะ เบาะผ้าสีเทา สีแบบเทาๆดำๆไม่ถึงกับดำเข้มมากแล้วก็สลับสีแดงนะคะคุณลูกค้าค่ะเบาะเขาก็จะมีรูปตัว X เนาะทั้งคู่หน้าเลยคุณลูกค้าเออแบบการดีไซน์อะไรของเขานะคะคุณลูกค้าค่ะให้มาจัดเต็มเลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะคันนี้เนาะอ่ามาเบาะแถวด้าน นั่งคนหลังบ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งให้ดูเลยนะคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะสี่ประตูเนาะยังไงก็คือกว้างขวางอยู่แล้วไม่แคบอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะและเบาะด้านหลังก็คือว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะขอปิดประตูให้คุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะคุณลูกค้า อ้าว ที่ด้านหน้านะคะคุณลูกค้าแกะเปิดแล้วนะคะเมื่อกี้เราเปิดไม่ได้เปิดแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าด้านหลังเนาะก็คือว่าเดินทางไกลนะคะคุณลูกค้าค่ะนั่งแบบว่าไม่แบบถึงสามคนเนาะก็แบบว่ามีที่วางแก้วน้ำอะไรให้นะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าเดินทางไกลเนาะก็สามารถเป็นพนักพักแขนได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะสวยงามมากๆเลยแล้วก็ใหม่มากๆเลยคุณลูกค้าคือใหม่แบบใหม่แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคุณลูกค้าคันนี้นะคุณลูกค้ารอบคันภายในแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะจะขออนุญาตไปสรุปโปรโมชั่นและราคาที่ด้านหน้าตัวรถนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาด คุณลูกค้าค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ฟังน้องรถเมย์นะคะรีวิวทั้งภายในและภายนอกของน้อง Isuzu Dmax X Series หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ไปแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ปีใหม่มากๆเลยแล้วก็ไมล์อยู่แค่ หกพัน กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะคุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชนกับปีนี้เลยนะคะคุณลูกค้านี่เพิ่งผ่านมาได้แค่เดือนเดียวเองนะคะคุณลูกค้าค่ะใครได้รถคันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอน และคันนี้นะคะน้องรถเมย์ขายหน้าร้านอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะและเรายังมีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าวันนี้เลยพิเศษเลยนะคะกับโปรโมชั่นใจดีขับฟรี สาม เดือนนะคะคุณลูกค้าค่ะฟังไม่ผิดนะคะคุณลูกค้าค่ะส่งเพียงเดือนละ หมื่นสามพัน บาทโดยประมาณนะคะคุณลูกค้าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ และคันนี้นะคะ ใครประวัติดีนะคะ ลูกค้าค่ะเอาไปเลยฟรีดาวน์ออกรถเพียงศูนย์บาท และขับฟรี สาม เดือนนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ขอสงวนสิทธิคุณลูกค้านะคะ ที่ช่วยน้องรถเมย์สองแชร์ลงกลุ่มสองแชร์ลงเฟซนะคะคุณลูกค้าค่ะและเรายังมีสิทธิพิเศษคุณลูกค้าอีกมากมายเลยนะคะ ที่เช่น หนึ่ง ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่าพันบาทสองนะคะฟรีภาษีพรบหากน้อยกว่า เก้าสิบวันทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยนะคะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าค่ะสี่นะคะดูแลและประกันหลังการขายคุณลูกค้านานสูงสุดหกเดือน หมื่น กิโลนะคะและฟรีที่ห้านะคะคุณลูกค้ารถปีใหม่แบบนี้แล้ว แถม แถมแบตเตอรี่ให้ใหม่ไปเลยอีกหนึ่งลูกนะคะคุณลูกค้าค่ะเพื่อให้คุณลูกค้านะคะ จะได้มั่นใจเลยแต่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ใหม่ก็ได้เนาะคันนี้เพราะว่าใหม่แบบใหม่มากๆแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋าประหยัดกว่าป้ายแดงไปอย่างเยอะมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าแต่สภาพนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคุณลูกค้า และคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะคุณลูกค้าอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ทักแอดมินมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือใครใจร้อนนะคะ โทรสายด่วนหาเฮียไม้เลย ศูนย์ หก สาม หก เก้า หก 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 ห้า สี่ นะคะพิกัดของเรานะคะ ตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์นะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะคะคุณลูกค้าทัก inbox หาแอดมินได้เลยและสำหรับคลิปหน้าน้องรถเมย์จะไปรีวิวเจ้าคันไหนอีกนะคะฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ